สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ดูการแกง ปักษ์ใต้นะครับ แกงไตปลาหรือว่าแกงพุงปลา จะเป็นสูตรโบราณของทางบ้านผมเลยนะครับ ที่ปักษ์ใต้เขาแกงกันแบบนี้นะครับ แกงอย่างไรที่จะ ไม่ให้แกงพุงปลามันเค็ม เพราะปกติแล้วพุงปลามันหมักด้วยเกลือมันก็จะเค็ม หลายคนก็เอาไปใส่น้ำตาล เอาไปใส่ มะขามเปียกเข้าไป ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับ ในแกงอันนี้เนี่ยผมจะไม่มีการใส่น้ำตาล และก็ไม่มีการละลายมะขามเปียกลงไปเพื่อจะกลบเกลื่อนความเค็มของพุงปลา ผมมีวิธีนะครับ โดยที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ว่าเราแกงตามที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราแกงมาเท่านั้นเอง มันก็จะออกมาในรสชาติดั้งเดิมและก็อร่อยครับ แกงไตปลาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผักกันนะครับ แต่ว่า ในปัจจุบันนี้เขานำมาใส่ผักกัน ใส่มันฝรั่งบ้าง มันเทศบ้างเข้าไปนะครับ เพื่อว่าจะให้ได้กินแบบว่าได้ เคี้ยวอะไรได้มากขึ้นมากกว่าเนื้อปลา เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะย่างปลานะครับ ย่างปลาแล้วก็เอามา ฉีกใส่ลงไปในแกงอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นเนื้อปลาอย่างเดียวเลย ไม่มีเนื้อผักอย่างอื่น แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเอาผักเข้ามาใส่เพื่อที่จะให้ดูดซับความเค็ม เนื่องจากมันฝรั่งหรือมันเทศหรือว่ามันอะไรต่างๆเนี่ยเวลา เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะดูดซับความเค็มจากไตปลานะครับ หลายคนกลัวความเค็ม แต่ว่าในแกงอันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมปรุงขึ้นมาโดยไม่ใส่เกลือ แล้วก็ ผมใส่กะปิปลาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เค็มเลยแม้แต่นิดเดียว เราลองไปดูกันนะครับว่าผมทำอย่างไร หน่อไม้นี่ก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำก่อนนะครับ แล้วก็เอามาต้มเป็นอันแรกเลย เพราะว่าหน่อไม้จะสุกยาก และหลังจากนั้น เราก็มาเตรียมข่า เตรียมตะไคร้ เตรียมใบมะกรูดเลย เพื่อทำน้ำสมุนไพรนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ ซับความคาวก่อนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราต้องเตรียมไว้ก่อนเลย ใส่ลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะใส่อย่างอื่นเนี่ย เราต้มอันนี้ก่อน น้ำมันก็จะออกมาเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยอะไรประมาณนี้ครับ เวลา เราแกงขนมจีนก็เหมือนกันนะครับ เราต้องต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ต้มกะปิปลาลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวทั้งหมด แล้วมันก็จะออกมาอร่อยมากๆ ซึ่งในอันนี้ผมใส่กะปิปลาทีหลังนะครับ อันนี้คือเครื่องแกงไตปลานะครับ เครื่องแกงไตปลาก็เอามาใส่ก่อนเนาะผมไม่ต้มไตปลาก่อนนะ ผมไม่ต้มไตปลาก่อน แล้วก็กรองแบบที่ผู้ดีเขาทำแต่นี่คือเราแกงแบบใต้แท้เลยนะครับ แกงแบบใต้แท้เลย คือไตปลานี่เราเอาทั้งพุงทั้งอะไรลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าไตปลาผมมันจะเป็นไตปลาช่อนนะครับไตปลาช่อนไตปลากระดีอะไรเงี้ยไตปลากระดีจะเพิ่มความขมนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้มแล้วไปกรองออกนะไตปลาเนี่ยเราจะได้รสชาติมันเต็มๆเลยเราก็เนี่ยอย่างเงี้ยใส่เครื่องลงไปอะไรที่มันสุกช้าหน่อไม้นะครับหน่อไม้ก็ใส่ลงไปก่อนอันนี้ผมเน้นรสจัดจ้านเลยนะเผ็ดหน่อยนึงเผ็ดหน่อยนึงใส่ลงไปนะครับเกือบ250 กรัมอ่ะผมใส่ลงไปอันนี้ครึ่งโลนะเครื่องแกงแต่ว่าผมเอามาใส่ไปประมาณ200 กรัมนะครับเนี่ยมันก็จะได้น้ำแกงประมาณนี้ละเห็นไหมครับจะได้น้ำแกงประมาณนี้ผมรอมันเดือดแล้วเดี๋ยวผมใส่ปลาทูลงไปที่จริงอ่ะผมตั้งใจว่าจะซื้อปลาเขาเรียกปลาอะไรนะปลาน้ำดอกไม้เอามาย่างนะครับจะเอามาย่างทีแรกจะตั้งใจจะเอามาย่างแล้วมาทำแกงไตปลาซึ่งมันจะได้เนื้อเต็มๆแต่บังเอิญว่าผมไม่สามารถที่จะขนมาขึ้นรถมาได้อะไรเงี้ยกลัวมันเหม็นคาวถ้าเอามาทำนะครับก็สงสารเขาก็เลยเอามาแค่นี้ครับเมื่อครู่นี้ลืมอัดนะครับก็ใส่ปลาทูลงไปนะครับใส่ปลาทูลงไปเนี่ยเนื้อปลาทูตอนที่มันน้ำแกงเดือดแล้วอ่ะก็ใส่ปลาทูลงไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเตรียมใส่พุงปลานะครับรอน้ำแกงมันเข้าเนื้อปลาทูแล้วก็เตรียมพุงปลาแล้วก็เตรียมผักลงนะครับเมื่อครู่นี้ใส่ปลาทูลงไปแต่ว่าลืมถ่ายนะครับลืมถ่ายก็ไปเอาปลาทูอีกแพ็คนึงเอาปลาทูอีกแพ็คหนึ่งมาใส่เลยนะครับเราใส่ปลาทูลงไปน้ำแกงเดือดก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ตอนน้ำแกงเดือดปลาทูจะได้ไม่ขาวนะครับก็ซื้อมาสำหรับการนี้แหละใส่ไปเถอะใส่ไปให้หมดก็จะได้กินเนื้อปลาบ้างนะครับนอกจากผักแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเต็มๆเลย ทีนี้เรามาดูนี่คือไตปลาทูนะครับ ไตปลาทูก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ ไตปลาช่อนนะครับ ก็คือพุงปลาช่อนนี่แหละ พุงปลาช่อนซึ่งมันไม่ใช่กับไตปลาทูเนาะ ไตปลาทูมันอาจจะเค็มหน่อยที่เขาทำกัน แต่พุงปลาช่อนนี่ส่วนใหญ่มันคือมันจะแพงอ่ะ มันก็จะนั่นมากขึ้น เวลาใส่เราใช้ตักน้ำแกงขึ้นมาลวกก่อนแบบนี้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องต้มตั้งแต่ทีแรกแล้วมากรองเอาไตปลาออกไปอะไรประมาณนี้ ไม่จำเป็นถึงต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ ก็มาลวกอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่คาว แล้วก็ใส่ลงไปเลย แกงใส่ลงไปเลยนะครับ นี่คือแกงแบบใต้แท้ๆเลยนะ แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยเขากลัวคาวนะครับ เขากลัวคาว กลัวอะไรอะไรความสกปรกของไตปลา แต่ความจริงเนี่ยไตปลาถ้ามันสกปรกมันจะเน่านะครับ เพราะว่าดองด้วยเกลือ ไตปลาทูไตปลาช่อนเนี่ยก็จะดองด้วยเกลือน้อยหน่อยนะครับ ไม่เหมือนไตปลาทูซึ่งมันทำออกมาแล้วมันคือมันเล็กๆอ่ะมันสกปรก แต่อันนี้คืออันใหญ่นะครับ ก็จะเอามาล้างเกลือก่อนแล้ว แล้วก็ล้างน้ำเปล่าจนสะอาดแล้วเขาถึงจะเอาไปดองเป็นไตปลาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลอะไรเงี้ย ผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว แม่แกงแบบนี้แหละ ทีนี้เรามาเตรียมผักกันต่อนะครับ ผักที่ผมเตรียมไว้นอกจากหน่อไม้ในหม้อแล้ว ก็จะมีมะเขือนะครับ ผมก็ผ่าแบบนี้เลย ผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่ง มะเขือมันจะได้ไม่เละนะครับ เนี่ย เวลาเราแกงไตปลาเนี่ย วันแรกมันยังไม่อร่อยนะคุณ ต้องวันที่สอง เหมือนแกงส้มอ่ะ แกงส้มเราแกงวันแรกมันก็ไม่อร่อยนะ ต้องวันที่สอง ทำไมต้องวันที่สอง เพราะว่าวันที่สองเนี่ยมันทุกอย่างมันจะเข้าเนื้อแล้วนะครับ มันจะเข้าเนื้อแล้วมันก็จะอร่อยขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมใส่ผักตัวนี้นะครับ ที่จริงอ่ะผมว่าผมจะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะครับ ปกติแล้วที่บ้านจะใช้มันเทศ เพราะเราไม่รู้จักมันฝรั่งกันเนาะเนี่ยเขาจะไม่รู้จักมันฝรั่งกันนะครับ แต่เราต้องใส่เพราะว่า <coughs> เราสมัยใหม่เราก็ใส่มันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็เอาไปล้างเอาไปใส่ ทีนี้เราก็ใส่มะเขือลงไปนะครับ ใส่มะเขือลงไป ให้มะเขือเนี่ยมันดูดซับความเค็มจากไตปลานะครับ มะเขือจะดูดซับความเค็มจากไตปลา ถ้าเรามีมันฝรั่งมันเทศ เราก็ใส่มันฝรั่งหรือมันเทศลงไป เพื่อให้มันดูดซึมซับความเค็มจากตรงนั้น แต่สังเกตดูว่าแกงนี้เราไม่ใส่น้ำปลานะครับ ผมไม่ใส่น้ำปลาเลย ผักสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือถั่วนะครับ เอาไปล้างก่อนนะครับ ถั่วเนี่ยมันจะทำให้มันจืดลงนะครับ ความเผ็ดหรือว่าความเค็มจะจืดลง แต่เมื่อใส่ถั่วแล้วเราเตรียมยกลงเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใส่นะครับ ก็คือกะปิ ในการแกงไตปลาเนี่ย ปกติแล้วเขาไม่ใส่กะปิกุ้ง แต่จะใส่กะปิปลานะครับ หลายคนยังไม่รู้ว่าความอร่อยมันอยู่ที่ตรงกะปิปลานี่แหละนะครับ กะปิปลาก็คือปลาร้าของคนใต้ มันคือปลาร้าของคนใต้นะครับ เนี่ยก็คือเขาเอาปลาเนี่ยมาป่นป่นป่นใส่เข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีความเค็มนะกะปิปลาอันเนี้ยซื้อมา ปกติแล้วเอามาใช้สำหรับแกง เขาเรียกว่าแกงเคยปลานะครับ เนี่ยมันจะไม่มีความเค็มนะ เราให้ดูว่านี่คือกะปิปลานะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเอ้ยกะปิปลาอะไร มันก็คือปลาร้าของคนใต้ คือเอาปลาเนี่ยมาดองเกลือมาหมักเกลือ แต่ว่าชนิดนี้เนี่ยมันไม่มีความเค็ม เพราะว่าเขาจะล้างเกลือออกแล้วก็ป่นนะครับ เนี่ยก็จะป่นออก แต่ว่าถ้าเป็นอีกชนิดหนึ่งมันจะเค็มนะครับ อันนั้นเหมาะสำหรับแกงขนมจีนนะครับ แต่อันนี้สำหรับแกงไตปลา เพราะว่าไตปลามันเค็มอยู่แล้ว เราจะให้เค็มไม่ได้อีก สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ไตปลามันกระจายออกมาผสมกับส่วนผสมต่างๆ จนเข้าไปในน้ำแกงแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะละลายอันนี้ใส่ลงไปนะครับ ต้องระวังนิดนึงไม่ให้ก้างมันลงไปนะครับ ก็กรองแบบนี้ก่อนใส่ลงไป รสชาติมันจะเข้มข้นนะครับ รสชาติมันจะเข้มข้นมากกว่าเราใส่กะปินะครับ ยังไม่หมดนะ เราต้องละลายให้มันจนแบบว่ากระดูกปลาที่เหลืออยู่เดี๋ยวผมจะกรองให้ดูว่ากระดูกปลาที่เห็นเนี่ยมันจะขาวโพลนนะครับ มันจะขาวเลย อันนี้ผมลดไฟลง ถ้าอยู่ที่บ้านที่ห้วยขวางเนี่ย ผมจะมีเครื่องมือเยอะ แต่ที่นี่ผมไม่มีเครื่องมือ ผมก็เลยใช้กรองอันนี้กรองนะครับ สังเกตไหมว่ามันกรองก้าง เอาไว้เดี๋ยวจะเห็นว่าเหลือแค่ กระดูกปลาเห็นไหม ก็กรองอันนี้เอาไว้ใช้เพราะว่าเราไม่มีที่กรองนะครับ เราก็ละลายขั้นสุดท้ายเราก็ละลายกับน้ำแกง เหมือนเราต้มน้ำปลาร้าครับ แต่นี่คือปลาร้าของคนใต้นะครับเขาเรียกว่าเคยปลาหรือกะปิปลา เนี่ย ละลายแบบนี้เห็นไหมกระดูกมันจะขาวแล้ว ผมต้องแบบว่าละลายให้หมดอะด้วยความเสียดายอะ <laughs> มันแพง คือเคยปลานี้มันแพงนะครับไม่ใช่ว่ามันถูกนะเพราะว่ามันหากินยากในกรุงเทพเนี่ย ซื้อมาจากใต้ก็70 บาทแล้วครึ่งโลเนี่ยนะครับ กรุงเทพเขาขายครึ่งโล100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทก็เอามากองเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ มันก็เป็นอันเนี้ยเรา เอารสชาติเอากลิ่นมันนะครับ อันเนี้ย นั่นที่สุดอะ โอเคน่าจะได้ละ นะครับ มันก็จะเสร็จสมอารมณ์หมายละนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราไม่รู้ว่าแกงนี้เค็มหรือไม่เค็มผมไม่ได้ชิมนะ ผมไม่ได้ชิมเลยนะครับ ผมจะรอจนน้ำแกงเดือดพล่านเลยนะครับแล้วก็ใส่ผักตัวนี้ลงไปเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือถั่วนะครับเอาไปล้างน้ำแล้วนะครับถั่วเนี่ยถ้าเราใส่แกงในทุกชนิดนะครับถั่วฝักยาวเนี่ยจะทำให้แกงนั้นจืดลงนะครับมันจะทำให้รสชาติจืดลงอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเค็มมันก็จะหายเค็มเพราะถั่วมันเผ็ดมากมันก็จะหายเค็มหายเผ็ดเพราะ ถั่วนะครับใส่ลงไปไม่ต้องรอนานนะ พอถั่วสลบเราจะได้กินกรอบๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำในนาทีสุดท้ายของมันก็จริงๆของมันนะครับ สุดท้ายก่อนยกลงจริงๆอันนี้ผมจะเปิดไฟให้เดือด นั่นก็คือใบมะกรูด ใบมะกรูดเราใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราใส่ไปหนหนึ่งแล้วเพื่อดับกลิ่นนะครับเพื่อเอาน้ำแกงน้ำสมุนไพรมันดับกลิ่นแต่หนนี้เราจะดับกลิ่นไตปลาดับกลิ่นคาวของเครื่องแกงอะไรต่างๆเป็นการปิดท้าย ทั้งหมดนะครับใส่มะกรูดลงไป รอแกงเดือดพล่าน อีกทีหนึ่งแล้วก็ยกลงถือว่าจบ นะครับเนี่ย ถั่วสลบที่จริงถั่วใช้ได้แล้วนะแต่ผมรอให้ น้ำใบมะกรูดออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเรารอกินกันครับ ตอนนี้แกงสุกแล้วนะครับแกงสุกแล้ว เราสามารถเอาไปกินได้เลย นี่ถ้าเป็นปลาเขาเรียกอะไรปลาน้ำดอกไม้เนี่ยจะสวยกว่านี้นะครับ เนื้อจะสวยกว่านี้ นี่เป็นปลาทูนะครับ แต่แกงเมื่อเราแกงปลาทูไปเนี่ย เราเคี่ยว 2-3 ครั้งปลาทูก็จะกระดูกอ่อนหมดแล้วนะครับ สำหรับแกงถ้วยนี้แล้วก็หม้อนี้เนี่ยคือบังเอิญว่าผมคิดถึงบ้านที่พัทลุงนะครับ คิดถึงแม่ เวลาผมกลับบ้านไปทีไรเนี่ย แม่ก็จะแกงไตปลาไว้ให้ แล้วก็หาหน่อเหรียงหาลูกเนียงมาให้ผมกินตลอดทุกครั้งแม่ผมเสียไปนานแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดถึงท่าน ผมก็เลยทำแกงนี้ให้ลูกผมกินในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าลูกจะกินอย่างอร่อยอร่อยเหมือนที่ผมเคยกินเหมือนกัน ถ้าหากใครอยากสนับสนุนผมแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ